ชวบสวัสดีครับเพื่อนๆโอ้โหดูท่าซะก่อนวันนี้เราจะพา เพื่อนๆมากินข้าวในป่านะ คิดถึงคิดถึง <laughs> วันนี้เราจะกินอะไรมาดูมามามาเร็วเร็วกล้องมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่งตอนนี้ผมอยู่ในป่านะ ป่าตรงไหนวะเนี่ยก็นี่ไงมันมีรังนกเนี่ยเขาเรียกว่าป่าไหมเนี่ย มอนเบอรี่เรา นี่วันนี้ จะมาแนะนำเมนูพิสดาร ผมว่าเพื่อนๆไม่เคยกินหรอก ซูชิ <laughs> พิสดารตรงไหนวะ โอ้โหมีคนเยอะเลย ดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้า มันพิสดารตรงไหน อืมซูชิของเราไม่ธรรมดานะวันนี้ ไหนลองกินสิสักชิ้นหนึ่ง เอาอันนี้ก่อนเลยดีกว่า ปูอัด จิ๊กโฉใส่ ตามด้วยวาซาบิ นิดหนึ่งพอ นี่นะ คำโตๆเลย ถ่ายทีไรก็เสียงปั๊มน้ำหนึ่งทุกที บ่นบ่น อืม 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 อืมขึ้นสมองเลย อืม ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> มันไม่พิสดารยังไงเลย อืมเอาให้พิสดารกว่านี้ทำไงดีวะ ดูซิ มีอะไรกินมั่ง ในป่าบ้านเรา อืม นี่ไงเจอแล้ว สว่าง <laughs> เพื่อนๆรู้ไหมอะไร ไข่มดแดง <laughs> ผมเพิ่งเก็บมาจากในป่าเนี่ยอืม มา เรามากินซูชิไข่มดแดงดีกว่าตอนนี้มันธรรมดาเกินไป นี่หน้าอะไร ไข่อะไรเนี่ย <laughs> ตู้ไข่มดแดงได้ไหมเจอไข่มดแดงเราเลยดีกว่า โปะเข้าไป โอ้โหไข่มดแดงตอนนี้โลนึงก็ สุดของความแพงเลยนะอาหาร ชั้นสูงนะเพื่อนๆชอบกินไหม ราดจิ๊กโฉเป็นหอย ตามด้วยวาซาบิซิ จัดเต็มๆเลย โอ้ย นี่ น่ากินไหม จะรอช้าอยู่ใหญ่มาบเขาให้ อืม อืม ขึ้นปี๊ด ปี๊ดอืม แต่ไข่มดแดงอร่อยมาก อืม อันนี้ก็หน้านี้ กลายเป็นธรรมดาไปเอาออกหมดเลยดูหน้า มีสน นี่ ไข่มดแดงเลยดีกว่าอร่อยกว่า อาหารบ้านเรา ผมว่าผมเป็น ซูชิเจ้าแรกในโลก <laughs> ซูชิไข่มดแดงนะ อือหือ นี่ ราดเลย สะใจอีกหน่อยเค็มไปมั้ยเนี่ยวาซาบิ โอ้โห ดูดิ ไม่พอใจมือจับเลย โอ้ย อืม เฮ้ย อืม อร่อยชั้นสูง อร่อยด้วยใจจริงๆเลย อันนี้อะไรหน้ากุ้งนะ ผสมไข่มดแดงเข้าไปเลย อืมโปะเข้าไป โอ้ ปี๊ดเลย เดี๋ยว ขอเพียวๆสักช้อนหนึ่งเถอะไข่มดแดงเพียวๆน้อยไปเหรอเอา นี่ ต้องนี้นี่ อืม แซ่บอีหลี นี่กุ้งผสมไข่มดแดง อือหือ อืม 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 อืมขึ้นจมูก อืม มันตาเลย สุดยอดจริงๆอ่ะ อืม ไข่มดแดงเหลือเพียบ เอาไปใส่ไข่เจียวได้อีกนะ โอ้โห กินให้หมดไปเลยคนอื่นไม่ต้องกิน อืม ที่หน้าปลาไหลไฟฟ้านะเพื่อนๆ ปลาไหลไฟฟ้าออกไข่เป็นมดแดงไข่มดแดง มีด้วยไหม คำสุดท้ายเอาวาซาบิเยอะหน่อย นี่สะใจ โอ้โหเยอะๆเลยนี่ดู ว้าว อืม อะไรอะไรกัน อือหือ อืม ของขึ้น อาหารมื้อนี้ สุดยอดมากๆเกือบตาย อืมตอนนั้นอืมไข่มดแดงดีกว่าอย่างเดียว ว้า โอ้ย มึน สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้จะตายโอ้ ดูต้นไข่มดแดงนู่น